สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคณะในสภาพที่อาจจะไม่คุ้นชินตานิดนึงเพราะว่าผมค่อนข้างตรงแล้วก็ดูแห้งเสียมากๆค่ะคณะได้มีโอกาสแบบนั่งไถ Facebook เนี่ยแหละแล้วก็มีสินค้าชนิดหนึ่งที่เรากำลังแบบสนใจเนี่ยเด้งขึ้นมาซึ่งก็อดใจไม่ไหวจริงๆต้องสอยน้องเขามาเพราะว่าราคาน้องเขาแบบดีงามมากนะคะราคาหลักร้อยเท่านั้นซึ่งคุณภาพแบบคับกล่องมากค่ะตัวนั้นก็คือนี่เลยเครื่องม้วนผมอัตโนมัติ Haxon นะคะ
เครื่องเนี้ยเขาเคลมว่าช่วยทำให้ผมเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้นไม่แห้งเสียด้วย ด้วยแกนม้วนผมขนาด ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะคะ
มีประจุไอออนลบนะคะก็จะช่วยให้ผมเราดูสุขภาพดีขึ้นไม่ได้แบบช่วยให้ผมเราแห้งเสียนะคะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางนะคะซ้ายขวาได้
ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของลอนผมเราว่าจะให้สะบัดออกหรือว่างุ้มเข้านะคะ แล้วก็มี
มีปุ่มเปิดปิดนะคะแล้วก็ระดับแสดงสถานะความร้อนนะคะหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยยี่สิบ องศา หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเหมาะกับคนที่แบบสภาพผมดีๆหน่อยนะคะแล้วก็สองร้อยยี่สิบเนี่ยเหมาะกับคณะมากสภาพผมแบบแย่มากเดี๋ยวมาทดลองใช้กันว่าน้องเขาจะดีจริงหรือเปล่านะคะอันดับแรกนะคะเราต้องเปิดเครื่องก่อนค่ะทุกคนไม่งั้นมันจะม้วนไม่ได้นะคะ
กดค้างไว้ประมาณ สาม วินาที ก็จะเห็นว่ามีสัญญาณไฟกระพริบตรงนี้นะคะ เราจะปรับไปที่ สองร้อยยี่สิบ องศา
เป็นระดับสูงสุด
ก็ระหว่างที่รอน้องเขาร้อนนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้น
เราก็มาแบ่งช่อผมกันก่อนนะคะวิธีการทำนะคะทุกคนคะก็จะแบ่งผมเป็นครึ่งหัวแบบนี้แบ่งเป็นซ้ายขวาแบบนี้นะคะ
แล้วก็จะแบ่งช่อผมออกมานะคะ เป็นช่อเล็กๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ นี่เขาจะม้วนทดสอบก่อน แล้วก็เอาผมเราอะ
ใส่เข้าไปในซี่แกนของเขาอย่างนี้นะคะม้วนให้ผมของเราอยู่ข้างในแกนนี้ค่ะทิ้งไว้ประมาณสิบวินาทีเท่านั้นค่ะมาดูผลลัพธ์กันนะคะนี่ค่ะทุกคนลอนดีมาก
เดี๋ยวทำช่อต่อไปให้ดู อีกรอบ เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิม ด้านหน้า แล้วก็ม้วนค่ะ พอผมอยู่ในแกนนี้แล้ว แล้วก็รอประมาณ สิบ วิค่ะดูค่ะทุกคน ดูธรรมชาติมาก มาทำต่อไปให้ครบทั้งหัวนะคะ
ฝั่งนี้นะคะ
แล้วก็จะม้วนไปอีกด้านหนึ่งนะคะ
แล้วก็รอสิบวินาทีเหมือนกันเลย รวดเร็วมาก
ทั้งหัวนี่คือใช้เวลาแบบไม่ถึงสิบนาทีอะเสร็จ
เฮ้ย สางๆให้แบบดูแบบธรรมชาตินิดนึง เหมือนแบบเข้าร้านทำผมมาเลยอะ ดีมากทุกคน เกามาก ดูผมเงาผมหนาตามที่เขาเคลมจริงๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจแกนม้วนผมอัตโนมัติ Haxon นะ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Haxon Official นะคะ
ขอบอกว่าเขามีโปรโมชั่นบ่อยมากนะคะทุกคนไปตามๆกันได้เลยนะ